สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะมาเจอกันอีกทีแล้วเป็นอาทิตย์ที่สี่กันแล้วนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะอย่าลืมตัวชี้วัดนะคะ บอกวิธีการและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและ ครอบครัว ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและประหยัด อันดับที่สามทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง และครอบครัวอย่างปลอดภัยนะคะ ต่อไปเรามาดูสรุปกลุ่มงานบ้านของเรานะคะในแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในงานบ้านของเรานะคะในงานบ้านของเราก็จะเรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของการทำงาน บ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวนะคะ อันดับที่สามก็เกี่ยวกับการกวาดบ้าน อันดับที่สี่ก็คือการล้าง อุปกรณ์เครื่องใช้ ในการรับประทานอาหารนะคะ อันที่หนึ่งเรียนไปแล้วนะคะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะจะแบ่งหน้าที่กัน คุณลูกเช็ดกระจกไปคุณแม่ก็ทำความสะอาดคุณลูกก็เช็ดถูโต๊ะคุณพ่อก็เป็นไงคะกวาดถู นะแต่ละประโยชน์ของการทำงานบ้านมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว นะคะนี่ช่วยเหลือตนเองก็ยังจัดเก็บของเล่นจัดเก็บวัสดุการเรียน อันที่สองงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนี่ปัดกวาดบ้านนะคะเช็ดถูบ้านพวกนี้นะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ อาหารนะคะปัดกวาด ต่อไปเรามาดูการกวาดบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเรียนรายละเอียดไปแล้วพื้นก็จะมีพื้นไม้พื้นกระเบื้อง พื้นซีเมนต์ขัดหยาบพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ ไม้กวาดก็จะมีไม้กวาดดอกหญ้ากับไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีที่ตักผงแล้วก็ถังขยะ นะคะถังขยะ ต่อไปถังขยะก็จะมีสี่ประเภทด้วยกันนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูเคยบอกไปแล้วนะคะ ต่อไปอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร นะคะขั้นตอน หลังจากรับประทานอาหารแล้วอันที่หนึ่ง ล้างทำความสะอาดอ่ะ และเสร็จแล้วก็เป็นไงคะคว่ำแล้วก็เช็ดผึ่งให้แห้งพอผึ่งแห้งปุ๊บเราก็เป็นไงคะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้คว่ำคว่ำเราล้างเสร็จแล้วเราคว่ำก่อน นะคะพอซักแห้งหมาดๆสักพักหนึ่งปุ๊บผึ่งแดดอะไรก็ได้ครับแล้วก็เป็นไงคะเช็ดนะคะแล้วถึงจะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารก็อย่างเช่นจาน ชามแก้วน้ำ ถ้วยนะคะถ้วย ช้อนกับส้อม เรามาดูการล้างจานชามถ้วยแล้วก็ช้อนส้อมอันที่หนึ่งก่อนนะคะ ใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจานใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจานชามถ้วย ลงในถัง ขยะค่ะลงในถังขยะ เสร็จแล้วข้อที่สองจานชามถ้วยช้อนนะคะ ในน้ำสะอาดหนึ่งครั้งน้ำสะอาดหนึ่งครั้งก่อนเราจะจัดพวกเศษผงเศษของคราบมันมงมันมันออกนะคะพักหนึ่งก่อนรอบที่หนึ่งค่ะ รอบที่สามผสมน้ำยาล้างจานในน้ำสะอาดในถ้วยกรณีที่มีถ้วยชามมากๆให้ผสมน้ำยาล้างจานลงในอ่างล้างหรือในกระมังนะคะนี่ในกระมังปุ๊บเวลาเราล้างจะได้หยิบจานมาล้าง อันดับที่หนึ่งสองสามแล้วอ่าอันดับที่สี่ ใช้ฟองน้ำหรือแผ่นขัดชุบน้ำล้างจานแล้วถูจานชามช้อนถ้วยช้อนส้อมทั้งภายใน และภายนอกด้านหน้าและ ด้านหลังด้วยนะคะ ต่อไปข้อห้า ล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งจนหมดฟองและไม่ลื่นขอย้ำนะคะและไม่ลื่นจนหมดฟองและไม่ลื่น อันดับที่หกผึ่งหรือเช็ดจานชามช้อนและช้อนส้อมให้แห้ง เจ็ด เก็บจานชามถ้วยเข้าตู้หรือวางในตะกร้าโปร่ง ช้อนส้อมเก็บไว้ในที่เก็บให้เรียบร้อยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีใครที่ไม่มีตู้อาจจะมีผ้าขาวบางเห็นไหมคะผ้าขาวบางเป็นผ้าบางๆและเป็นตะไคร่ตะข่ายนะคะ คลุมซะให้เรียบร้อยป้องกันฝุ่นนะคะ อ่ะต่อไปมาดูแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำนี่แก้วน้ำของเราเวลาล้างนะคะอันดับที่สี่เลยอันดับที่สี่เลยนะคะ ล้างสะอาดปุ๊บปั๊มเหมือนกันแก้วน้ำกระจาน นะคะแก้วน้ำล้างแล้วก็เป็นไงคะคลุมด้วยผ้าขาวบางผ้าขาวบางสะอาด อ่ะต่อไปมาดูประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะปราศจากเชื้อโรคทำให้ปลอดภัยในการนำมาใช้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ในการล้างและทำความสะอาด อุปกรณ์ที่ใช้ ในการรับประทานอาหารใช้ได้นานไม่ชำรุดไม่แตกหัก เสียหาย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี แผ่นขัดฟองน้ำผ้าสะอาดน้ำยาล้างจาน ถ้วยใส่น้ำยาล้างจานกระมังใบใหญ่ อาจจะเป็นกระมังใบใหญ่เลยถ้ากรณีที่เป็นไงคะจานชามเยอะๆหลังจากที่ใช้งาน ควรปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้หกเลอะเทอะ ล้างทำความสะอาดแผ่นขัดหรือฟองน้ำด้วยน้ำยาล้างจานและกระมังเรียบร้อยแล้วก็เป็นไงคะอย่าลืมคว่ำให้แห้ง ผ้าสะอาด ที่เช็ดจาน ให้นำไปซักด้วย ไปซักให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้งแล้วจึงนำมาใช้งานในครั้งต่อไป ผ้าที่เช็ดจานนะคะ สรุปนะคะงานบ้านเกี่ยวกับการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่สี่ต่อเลยนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจาน แผ่นขัดหรือฟองน้ำผ้าแห้งแล้วก็อย่าลืมอะไรคะถ้ากรณีผ้าเยอะจานชามเยอะๆเราใช้กระมังเลย นะคะอย่าลืมนะคะนี่ถ้วย แก้วน้ำ ชาม จานนะคะดูความแตกต่างด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ